เป็นคนรักเป็นคนหักสวยหักงาม ตามหลักอะลักษณะขอมือขอยัง น่าสิเป็นสร้าง ช่าง
อืม
บ่บ่บ่แม่นสั่งเด้ เออ
ช่างทำงานทำมาหากิน
ช่าง ช่าง
อืม
ช่างเครื่องประดับ
อ่า
เสื้อผ้าอาภรณ์
อ่า
เขาบอกว่าเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์
จ้ะ
เพราะว่าต้นข้อมันบ่งบอก
แม่นบ่
แล้วก็ยักมากจะเน่เจ้าของเป็นคนมีจินตนาการดี
อ่า
ออกแบบเองได้ดีใช้ได้นี่ลักษณะของเองคนแบบนี้
อ่า อ่า
แต่ชีวิตครูนี่ผิดหวังหน้าผากมัน ตรงกลาง
นี่มันแบกมา
หน้าผากตรงกลางหน้าผากแหวก
อืม
ตำราของโงเฮงเขาจะถือเลย
อืม
และใบหูเราคล้ายๆกับคนมีบุญแต่อาภัพ
แม่นบ่ อืม
แต่อาภัพ
อืม
อาภัพ ถึงมีคู่คู่ก็นอกใจเป็นคู่ไม่ซื่อสัตย์
อ่า อ่า
แต่เราก็ไม่ยี่ละเราก็อยู่ของเราได้ว่าสั่นก็ว่าเราไม่ยี่ละ
ค่ะ อ่า
เรานิสัยเราก็แก่งคนหนึ่งเหมือนกันแหละสู้ชีวิตเนี่ย ตามหลักน่าจะมีบุตรสองคนหญิงชายไหม
ค่ะ
มีบุตรสองคนเขาก็ไปได้ดีแล้วนี่ลูก
ค่ะ
มีแต่เฮ้าเลยแหละสิดิ้นร่นต่อสู้ต่อไป
ค่ะ
เออพ่อพ่อเป็นป่อง ข้อข้อก็ดีอยู่ถ้าบอกเรายืนเสือดช่องยางไปทั้งพวกไหนตะกอนได้บ่ ยางไปแล้วก็ยางมา
แน่ <laughs> เอาสะเบิ่งบ่
เออ เออ
เอาเบิ่งทายางสั่น
เออเพิ่นสิเพิ่นสิเข้าเออเพิ่นสิเข้าร่างทรงได้บ่
เงืองโงเฮง โงเฮงเพราะว่ามันเหยียดปีเกิดมันบ่ตรง
อืม อืม อืม
มันก็เลยเบิ่งโงเฮงเอา
มันประกวดนางงามเลย แต่ว่าตัวเองเป็นคนสวยอยู่แล้วหน้าตาดีอยู่แล้ว
เอาเพิ่นเคยประกวดนางงามด้วยเหรอ
มาแล้วเป็นคนสวยอยู่แล้ว อ่า หน้าตาดีเอาเดินขึ้นมา
ย่างไปฮอดไส
อ่า อ่า ลักษณะเขาดีเป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แต่เรื่องอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เป็นคนเสน่ห์และก็ชอบเป็นคนตรงไปตรงมา เนี่ยดาวตรงนี้ยามยามเรายางเราเราสิแกงแขนกังหัวไปนิดนึง การเบิ่งหัวแห้งแล้วแกงขวางหัวนิดนึงแต่ว่า
มันดีคือบ่ดีปู
ทัตตสิ มันก็ดีอยู่แล้วเพราะว่าเรามีความเชื่อมั่นตัวเอง
อ๋อ
สมมติเราทำสมมติว่าถ้าเขาเป็นสาวบอกว่าอันนี้บ่ถือละกูก็บ่ไปนำละมันเฮ็ดบ่ถือว่าซั่นกูก็บ่ไปนำก็สิเป็นคนจังซั่นเลย สิเป็นมีความคิดความอ่านเป็นของเจ้าของ
จ้ะ
ผู้ใดสิมาซักจูงเฮาไปบ่ได้นอกจากตัวของตัวเฮาเองเฮาสิเป็นคนจังซั่น
ค่ะ
แม้แต่ ตัด
เป็นจังซั่นอีหลี
อืมแม้แต่ตัดเย็บเสื้อผ้าหรือเสริมความงามน่ะจินตนาการเขาไปหันไปนี่มาเขาสิออกแบบหัวเขาเป็นคนฉลาด ที่นายนี่เป็นคนฉลาดมีความคิดเป็นคนเจ้าของ เนี่ยเพราะฉะนั้นก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระอาจารย์เขาบอก
อืม
นี่ให้สวดมนต์ไหว้พระเอาแล้วก็จะได้ดี
ค่ะ จ้ะ
เออ คู่ต่างถิ่นต่างแดน ดีเหมือนไม่ดี
อืม
ลึกๆเราเนี่ย ไม่มั่นใจเท่าที่ควร
อืม
ว่าซั่น ครูน่ะ
อืม
บ่มั่นใจ
สิเป็นคู่อยู่บ่
ก็อยู่กับเจ้าของอยู่กับเจ้าของกัน
อ๋อ
เรียกกันนี่เจ้าของตัดสินใจ
อืม
แต่ใจเจ้าของใจหนึ่งคือสิเอาบ่นอใจหนึ่งคือสิเอาบ่นอใจหนึ่งคือสิมันสิดีอีหลีบ่นอมันคือสิดีแต่ต่อหน้าเฮาเนาะ คือมันสิว่าว่ามันสิเปเฮาดีบ่นอจังนะ
อืม
ย่านย่านมันเปเฮาบ่จริงอะนะ
อืม
ย่าน ย่านแค่สวมหน้ากาก
อ๋อ
ทั้งๆที่รู้จักกัน
อืม
รู้จักเหมือนไม่รู้จักว่าซั่นเขาว่า
อืมอ๋อ
ดาวตัวนี้เขาบ่งบอก
อืม
มันต้องต้องไปลักษณะนั้น
อืม
จมูกของเรามีความเชื่อมั่นตัวเองอยู่แล้ว
อืม
อืม แต่เราเป็นคนมีเสน่ห์เนี่ย เรามีผู้บ่าวเรามีอยู่ในใจอยู่ดิ
<laughs> แอบเจ้าซู้นิดนิด
<laughs>
อืม
เป็นคนมีเสน่ห์อย่าไปบอกแต่ว่าเจ้าชู้นะ แต่ลึกๆมนุษย์เนาะกิเลสตัณหา
ค่ะ
มันมันก็ต้องผ่านมาบ้างแหละผู้ชายผู้หญิง
แม่
แต่ละข้าไปแล้วไม่พิษไม่บ่มีพิษมีภัยก็บ่เป็นหยัง
อืม
ถ้าไปแล้วมันถ้ามีพิษมีภัยเขาก็บ่เอา เขาสิตัดประเด็นออกไปผู้หญิงคนนี้
อืม
ค่ะ
เออฉาบฉวยได้ ไม่จีรังยั่งยืนเพราะผ่านมาจนปูนนี้แล้วยังจะมาเริ่มแต่งใหม่หรือทำอะไรใหม่ก็ สุดใจจะไขว่คว้าแล้วตอนนี้มันบ่
อืม
แล้วให้เขาคิดเอาเอง
อยู่คนเดียวเนี่ยสบายใจที่สุด
อืม เอาคนเดียวตอนมันสบายใจ
สบายใจที่สุด
อยากกินข้าวก็กินอยากไปหันก็ขับรถแวะไปรถ
อืม อ่าแวบโหลดบ่ยากอืม
อืม ใช้เลขรถ นั่นบ่เลขรถรถใส่สีหยัง สีเขียวมันก็สโลกอยู่นี่พ่อแม่บอกวันพุธ
สามเจ็ดศูนย์ห้าเนาะ
สามเจ็ดศูนย์ห้าสามเจ็ดศูนย์ห้า สามกับเจ็ดศูนย์กับห้า สามเจ็ดศูนย์ห้าบวกกันได้สิบห้าบวกกันได้ดาวศุกร์ เขาดาวศุกร์ เขาบอกว่าให้ระวัง สามแปลว่าเกิดเจ็ดว่าดาวเสาร์ หกเป็นดาวการเงินให้ระวังเรื่องการเงิน อืมมีปัญหาเหมือนไม่มีปัญหา ให้ระวังให้ระวังให้ดี
อืมแล้วว่าการเงินแม่นบ่
ดาวตรง การเงินนี่เคลียร์ให้ละเอียด
ค่ะ
หนี้สินที่มีมากก็คอยทยอยไปเดี๋ยวก็หมดแล้ว
จ้ะ
อืมบ่ยากบ่โง่เองเขาบอกเขาหมด ต้นข้อเขาบอกศอกข้อเขาบอก อืม
ถึงสิบ่
อืม
สาธุ คิดว่าสบายใจอยู่ซุมื้อนี้ก็ได้
อืม
อืม
แม่นบ่
ดวงแล้วเดี๋ยวเบิ่งแต่โง่เฮงซะดอก
เป๊ะบ่
อืม
อืม
ก็ที่เพิ่นเบิ่งมาก็แม่นอยู่แต่ว่าไปทางหน้ามันสิเป็นจั่งใดก็ ไปทางหน้าสิเป็นจั่งใด
ดี
ดีบ่
ดี
เอาเนี่ย
อยากจะได้คนต่างชาติก็อยู่ที่เราอยู่ที่ใจ
โอเค
เขาเสียเอาบ่
อืม
อยู่ในหายเจ้าของจะได้เอง
อืม
อันนี้คิดให้บ่ได้ ให้ต้องใส่พิจารณาเอา
บ่อยากดิแต่ว่ามันเป็นหยังคือต้องมา
นั่น
มันเป็นพรหมลิขิต
อ้าว
บ่ ของมื้อนี้เราบอกบ่ได้มันมาเอง
บ่อยากแต่ว่าเป็นหยังเขาคือสิมาหั้นนะแต่ว่าบ่ทันได้จริงใจ
จ้ะ
บ่พื้นเจ้าของน่ะ อืม กล้ารึบ่กล้าจั่งซี้นะ
อืมถ้ากล้าก็คือได้ถ้าว่าดีก็คือดีครูยังบอกอยู่
อืม
อ๋อ
อยู่เจ้าของตัดสินใจ
ผมที่เจ้าของเอาก็ได้บ่เอาก็ได้
ถ้าอยากได้อยากได้ต่างชาติก็เอาเขาก็ได้แต่ถ้าเขาบ่เอาก็บ่เห็นแปลกเพราะว่ายังจะมีคนดีๆคอยเราอยู่มันอยู่ที่เราตัดสินใจ
ก็ อ๋อเป็นเขาก็สิเป็นคนดีอยู่นี่เนาะแม่นบ่
เจ้าของอยู่ เขาจะเป็นคนดีอยู่แต่เขาก็บ่ฮู้พื้นฐานเขา
อืม
ถ้าเขาฮู้พื้นฐานว่าเขาจริงจังกับเฮาล่ะแต่ตามหลักอะดวงเจ้าของมันจะต้องพอผู้พ่อห้างพ่อไม้แรงสัตว์
อืม
ชีวิตครูเขาสิสุขสมเขาก็มีผิดหวังในชีวิตของความรักหรืออาจเขามีความรักแล้ว
แม่นบ่
คู่ครองเขามีอันเป็นไปล้มหายตายจากแล้วเขาก็อยากจะเจอคนใหม่เมื่อบั้นปลายชีวิต
อืม
เขาอาจจะจริงจังกับเขาก็ได้เพราะโง่เฮงเขาบอกว่าเขาจะไปทางดีเพราะเขามีโอกาสเดินจรต่างถิ่นต่างแดนเขาไปได้อยู่แล้วแต่ไปละไปเราก็ไปในลักษณะของเรานี่แหละ
อืม
อาชีพของเรานี่แหละ
อืม
ตากเย็บพวกพวกงานฝีมือเขาบอกวางสัน ว่าตัวต้องใส่งานม้วนนี่ เพราะว่าใจลึกๆของเขามันก็มักแนวนั้นอยู่แล้ว
อืม
มักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ว่าต้องเป็นออกแบบถ้าหากเป็นดาวถ้าดาวเสาร์เด่นนะถ้าเรารู้วันเดือนปีเกิดถ้ามันไม่คลาดเคลื่อนนะเขาสิบอกได้เลย
อืม
เสาบงการมีแต่สั่งงานมีแต่ค้าแต่ขายจุดนั้นจุดนี้แต่เราไม่ต้องบงเราบงการอย่างเดียว
อืม อืม
เขาต้องรับงานมามีแต่สั่งแต่เย็บตักผักร้อยอะไรก็แล้วแต่เขาบอกเป็นเป็นงานฝีมือเกี่ยวกับพวกเสริมความงาม
อืม อืม
สิดีเฮานี่
อืม
ดาวตรงนี้ ออกแบบเสื้อผ้าอันนี้ก็เป็นสูตรจุดหนึ่งของเฮา
อืม
จุดขายได้ แล้วจะเอาคนต่างถิ่นเนี่ยแต่ว่าเขาดีเขาก็ตัดสินใจเลย ว่าโอเคแหละโอเคเออหอมมกนี่เอาเลยแต่เขามานาสิดีแต่เขาก็บ่จริงใจเขาจะมาหาเขาอย่างแม่นบ่
ก็
เดี๋ยวหน้าให้
ต้องคิดก่อนนี่เออ
เราก็ก็ก็คิดเบิ่งจั่งซั้นล่ะเพราะว่า
อืม อืม คนอยู่บ้านเขาก็เยอะแยะทำไมเขาบอกไปยังเขามาหา
อ่า
เขาต้องคิดจังสั้นเออเขาก็จะไม่ดีในโต
ตอนแรกก็เป็นหมู่กันล่ะ
เออ
เป็นหมู่เป็นนี่ก็คุยกันไปคนมาก็
อ่า
จั่งใดล่ะผู้นั้นก็สนับสนุนผู้นี้ก็สนับสนุนมันคือบ่มันแม่นบ่เราก็ว่า
คนเชียร์บันทอ
คนเชียร์
แรงเชียร์
หมู่เชียร์แรงเชียร์ก็อยู่ทางพู้นล่ะ
เออ เออแรงเชียร์ก็อยู่ต่างแดน
แม่น
เออแต่เขาแสดงว่าเขาก็อยากให้ว่าได้กันที่สั่น
อืม
อาจเป็นครูของเขาก็ได้ก็ทดลองมันก็ได้ รถด่วนขบวนสุดท้ายเนี่ยแม่นว่าสั่น
คนเชียร์กับประเทศเขาเจ้าพู้นล่ะบ่แม่นประเทศเรา
อืม นั่นละ อืม
คนเชียร์น่ะ
เขาก็อยากให้ได้คนดีมั้ง
อืมคนเขาก็ว่าเขาเบิ่งคนแล้วจั่งซี้นะ
อืม
อ่าเราก็
ก็เอาที่ตัดสินใจ
มันแม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่
อืม
อ่าเขาก็สิว่า สิหาสิ่งดีดีอ่า
แล้วจะได้คู่ดีดอก
แม่นบ่
ดาวเขาบอกว่าเขาจะได้คู่ดีอยู่แต่โง่เฮงแต่เลขวันเดือนปีเกิดถ้ามันอืม
ผู้ดีเมื่อยามอิหยังเกาะ เจออิหยังเกาะเจอไม้งามยามขวัญบิน
เมื่อไม่ยาเอเจอไม่งามยามขวานบิน
อ่า
อืม
เจอไม้งามเมื่อยามขวัญบินว่าซั่นว่า
ขวานมันบิน
โอ้ยยังดอกดำเลย
<laughs>
ดามมันแล้วมันดามแล้วมันจะไหวเหรอ
ดามบ่ได้แล้วรุ่นนี้
อ๋อ อ๋อ
วันมันได้บินน่ะมันมีปัญญาที่สิเอาได้
ขอในบินอะไรไม่ปัญญาเลยก็ยังแก้วหักเลยเนี่ย
แถวฮักกันละ
นั่นน่ะแม่งามควานมันบิ่นแล้วเสียดายเด้อาจารย์ก็อยู่ว่า
อืม ค่ะ
ให้ตัดสินใจเอาเอง
เอา ค่ะ อ่า
แต่แต่ว่าหมอเฮงเขาดีอยู่แล้ว
อ่า
เพราะเราต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวของเราเอง
ค่ะ
สู้ด้วยลำแข้งของเรา ลักษณะคนนี้มีความเชื่อมั่นตัวเองแค่นั้นเอง
ไปละ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อืม ดีแล้วแหละดีใจด้วยเขาก็ต้องการเจอผู้หญิงแบบนี้แหละคนที่จะ
อ่า
เดี๋ยวน้องเขาจะกินนมนะน้องลี่
มาเป็นคู่ชีวิตเขา งั้นเขาจะมาเหรอมาหาเราเหรอถ้าเขาไม่จริงแม่นบริษัท
อ่า
เขาสิเขาเสียค่าเครื่องบินมาขามาหาประเทศเขาเฮ็ดหยังแต่เขาหักบ่จริง
ว่าเดือนเก้านี่ก็สิมาอีกว่าซั่น
อืม มาโลดมามาก็จะได้เห็นกัน
เออ
อืม
เอาเอาแค่นี้บ่เฮาคลิปนะ
อืมเอาแค่นี้แหละจ้ะ
เอา